ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญ Solana ด้วยกัน หรือ SOL นะครับเครือข่ายของ Solana ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน เม็กซี่ นะครับ ท่านใดสนใจในการซื้อเหรียญต้นน้ำเนี่ย กระดาน เม็กซี่ ก็อยู่อันดับที่ เจ็ด และที่ แปด ของ Coin Market Cap นะครับ แล้วก็มีเหรียญต้นน้ำเนี่ย ในบรรดากระดานเนี่ย น่าจะมีเยอะที่สุดละนะ ถ้าสนใจก็เข้ามาพูดเข้ามาคุยด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำ เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ ออนไลน์ และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ เรามาข่าวของ Solana หรือ SOL ด้วยกัน วันนี้ไม่ได้มีข่าวพวกเหรียญมงเหรียญมีมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะต้องใช้เหรียญลองๆนะครับ VanEck นะ สนับสนุนข้อเสนอในการลดอัตราเงินเฟ้อนะครับ ก็คือจะต้องมีการเผาตัวของ Solana นะ ฉะนั้นเขาบอกว่าข้อเสนอใหม่ในการลดอัตราเงินเฟ้อของโซเนี่ยประจำปีลงเหลือประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของข้อเสนอก็จะเริ่มลงคะแนนในวันที่ หก มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะ ก็จะช่วยลดอุปทานก็คือเผานั่นแหละนะ ก็ VanEck เขาพยายามนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ approve ตัวของ Solana นะครับ ก็คือยื่นกับ เอส อี ซี เพื่อจะ approve ซึ่งตัวของ อี ที เอฟ เนี่ยของ Solana น่าจะช่วงกรกฎาคมสิงหานะนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะ ผมก็เห็นแล้วล่ะนะครับ ว่าเขาอยากที่จะให้ Solana เนี่ยเป็น อี ที เอฟ นะ แต่ยิ่งเหรียญไหนจด อี ที เอฟ เนี่ย ราคาก็น่าจะวิ่งยากหน่อยบางช่วงนะครับ เพราะว่าวาฬเขาก็จะคุมราคานั่นเอง ดังนั้นช่วงนี้นะครับ ทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ก็ได้ลงนามอย่างเรียบร้อยละนะครับ ในการ approve เรื่องของกองทุน ตัวของ Asset นะครับ ที่สหรัฐจะเก็บในคงคลัง ฉะนั้นอะไรที่ยึดได้เนี่ย จากคดีความนะ หรือจากธุรกิจสีเทาอะไรต่างๆนะครับ ในสมัยของไบเดนใช่ไหม ถ้ายึดได้มาเขาก็ทำการขาย bitcoin แต่โดนัลด์ทรัมป์ทำการซื้อ bitcoin นะครับ ไม่ได้ซื้อแหละ ก็คือไม่ได้ขายแต่เก็บเอาไว้ในคงคลังของสหรัฐนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ก็จะมีเหรียญอื่นๆ ซึ่งเดี๋ยวเราก็เข้าไปคุยกันในกลุ่มแหละ เพราะว่ามีหลายจะมีหลายช่องอะทำคอนเทนต์เรื่องนี้แล้วนะครับ ก็ผมไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะ ผมก็คิดว่าการทำของทรัมป์เนี่ย คือ เออมันมีทั้งด้านบวกด้านลบแหละ ไม่อยากจะพูดมากนะครับ แต่ด้านบวกมันก็มีดีคือตรงที่ว่า อย่างน้อยเนี่ยเราก็มั่นใจว่า bitcoin จะไม่ถูกขายทิ้ง เนาะ ไม่ไม่ถูกแบบ เอามาหั่นหรือลดราคานะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยคือในช่วงนี้ถ้าข่าวออกมาแบบนี้ ตลาดเล่นยากหน่อยนะครับ ตลาดอ่ะของ bitcoin แทนที่มันจะ ทำตามเทคนิคนะครับ คือลงไปในราคาหนึ่ง นะครับ แล้วก็ กลับขึ้นมาอีกราคาหนึ่งนะครับ ที่สูงกว่า มันก็เลยค่อนข้างยากหน่อย เอาแหละนะครับ ตัวของข่าวที่สองคือ Solana Nyan Hero นะ ก็จะมี AirDrop ด้วยนะครับ ในการเล่นครั้งต่อไปนะ ซึ่งนาเยนเนี่ยจะแจก AirDrop เนี่ยโทเค็นประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านโทเค็นก็เกือบประมาณ สองแสน ดอลลาร์ที่จะแจกจ่ายในงาน Playtest โฟร์ นะครับ ที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ ซึ่งจะเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากการแจก AirDrop เนี่ยครั้งก่อน และจะจัดสรรโทเค็นประมาณ สองแสนห้าหมื่น โทเค็นสำหรับผู้เล่นที่มีอันดับสูงที่สุดในโครงการนะครับ ก็จะกลายเป็นรางวัลก็มีการแจก AirDrop เรื่องนี้ ฉะนั้นรางวัลเนี่ยออกแบบโดยคุณ อาซิมาคิสนะครับแรปพัสนะ อดีตผู้อำนวยการ ด้านเศรษฐกิจของ เอวีออนไลน์และประกอบด้วย สาม ระดับได้แก่ Challenger Leaderboard และก็ Genesis เอ็ม เอส ที นะครับ ก็ข้อมูลของ Solana เนี่ย ในข่าวนี้มาจาก Nyan Hero นะครับ โพสต์ใน X วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า อ่ะนะครับ มาเรื่องของ FTX นะ ก็จะมีการประกาศเรื่องของการชำระหนี้บนโซเชียลมีเดีย X นั่นเองนะครับ เราก็ใช้โปรไฟล์ว่าซุนีซุนีนะครับ ตัวแทนผู้รับเงินของ FTX คาเคนก็ได้เริ่มแจ้งให้ผู้ใช้ FTX เนี่ยทราบถึงอีเมล เกี่ยวกับการแจกจ่ายเงินรอบต่อไปของ FTX นะครับคือวันที่ สามสิบ พฤษภาคม คาเคนก็ยืนยันว่าเจ้าหนี้ของ FTX จะได้รับเงินรอบต่อไปในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม แล้วก็มีการแจกจ่ายครั้งต่อไปก็จะครอบคลุมถึงการเรียกร้องเงินมูลค่าต่ำกว่า และมากกว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญในการชำระหนี้ของ FTX นั่นเอง สามสิบ พฤษภาคมก็ราคาของเหรียญ ตลาดนะครับ ไม่ว่าจะ Bitcoin Ethereum หรือ Solana เนี่ย น่าจะเกิดความผันผวนนะ และ Solana เนี่ย น่าจะเกิดการเทครั้งใหญ่ด้วยนะครับ ฉะนั้น ผมเชื่อว่าในช่วงเดือน ปลายเดือนมีนาเดือนเมษาเนี่ย Solana จะขึ้นแรงนะครับ จับตาดู Solana ด้วยเพราะ Solana มัน oversold แล้วเรียบร้อยนะ ฉะนั้นราคาก็เลย ต่ำเตี้ยเรียดินเลยตอนนี้นะครับ ก็หาจังหวะในการช้อนเล่นสั้นๆก็ได้นะ ตัวของโซ มาเรื่องของตัวของกาล่าด้วยกัน อันนี้มาจาก Crypto Ondo Finance หรือ Mantra นะครับ ก็คาดการราคาของของตัวของกาล่าเลยทีเดียวนะ เราก็เห็นตัวเลขของการจ้างงานของการเกษตรแล้ววันนี้นะครับ แล้วก็ไป ก็ตัวนี้เป็นตัวเลขแรงงานนะครับ ก็วันนี้คาดการคือ สี่จุดศูนย์ศูนย์ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครั้งก่อนคือ สี่จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็วันนี้ออกมาคือ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ อืม การคาดการณ์อันเนี้ยนะครับ อืม น่าจะดีต่อตลาดนะครับ เพราะว่าตามจริงก็คือ สี่จุดหนึ่ง นะ ก็คือดีต่อตลาดก็คือ bitcoin เนี่ยน่าจะไปต่อ แต่ก็อาจจะมีการย่อตัวนะ ซึ่งผมก็ดูอยู่ว่า bitcoin เนี่ย มันยังขึ้นไปไม่ได้เลยนะ นะที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ ยังติดอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน แปดหมื่นเก้าพัน นะ ก็คิดว่าตามเทคนิคเนี่ยมันจะต้องลงประมาณ แปดหมื่น เจ็ดหมื่นเก้าพัน ถึง แปดหมื่นสองพัน ก่อน ซึ่งผมรอไว้นานแล้วแหละนะ แต่ปัญหาคือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ในช่วงเช้าวันศุกร์นะครับ ไปทำออกข่าวเรื่องของ Reserve ก่อนนะนะ ก็เลยทำให้ตัวของ bitcoin เนี่ยมันไม่ได้ลงอะนะครับ ผมก็เสียดายนะ ก็คือถ้าไม่ออกข่าวเนี่ย ราคาของ bitcoin เนี่ยลงไปแล้วนะ ถ้าลงไปก็จะทำให้มีการเล่นรอบเนี่ยตามเทคนิคเนี่ยง่ายนะ แต่พอออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ไปไม่เป็นจริงๆนะ ก็ bitcoin ก็ยังค้างอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน แปดหมื่นเก้าพัน ไปก็ไปไม่ได้นะครับ ยังไงคือต้องลงมาก่อนนะครับ เราถึงถึงจะไปได้นะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็ Ondo Finance นะครับ และกาล่าก็พุ่งสูงเนาะ ดังนั้นการคาดการณ์ Ondo Finance เนี่ย หรือ Ondo เนี่ย พุ่งสูงเป็นรายวันที่สองติดต่อกัน เนื่องจากนักลงทุนรอคอยการประชุมสุดยอดของสกุลเงินดิจิตอลของทรัมป์นะครับ แล้วตัวของเหรียญ World Liberty ด้วยนะ Ondo ก็ยังพุ่งสูงเป็นกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เพราะว่า Ondo เนี่ย อ่า เขาเก็งไว้ว่าจะเกิดการทำ Reserve อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวของกาล่าก็น่าสนใจมันถ้าอะไรพวกนี้นะ ก็ลองติดตามดูนะครับ แล้วข่าวสุดท้ายก็จะเป็นข่าวของคุณ ปีเตอร์ชิฟนะครับ หรือปีเตอร์ชิฟนะ ก็ การพลิกราคาของ bitcoin เนี่ยของปีเตอร์ชิฟเนี่ยก่อให้เกิดการถกเถียงในขณะที่การประชุมสุดยอดของ Crypto Summit เนี่ยใน White House เนี่ยกำลังเข้ามานะปีเตอร์ชิฟก็ ไม่เชื่อมั่นใน bitcoin นะครับ มายาวนานแล้ว แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนทองคำก็ได้เปิดเผย และก็สร้างความประหลาดใจให้กับชุมชนด้วยนะครับ การเงินด้วยการยอมรับว่า ข้อเสนอให้มีการสร้าง bitcoin สำรองเนี่ยของสหรัฐขึ้นเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในความคิดที่ดีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นข่าวเก่า นะในช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาโพสต์นะเกี่ยวกับ reserve เนี่ยทำให้ราคามันผันผวนนะ ก็มีคนด่าเยอะรวมถึงปีเตอร์เชฟด้วยนะครับ ก็บอกว่าทรัมป์เนี่ย rug pull โอ้ มานะครับ เอาละสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของ SOL แล้วก็บองนะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Solana จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี